พาพี่น้องตัดไม้ไม้ข้าวหลามเด้อวันนี้ ครอบครัวคนทำฟาร์มอยากกินบังข้าวหลามยายอยากกินบังข้าวหลาม เห็นกอไผ่อยู่หน้าคอกงัว พอดีพอดีเฮ็ดบังข้าวหลามพี่น้อง อ่า พ่อใหญ่เพิ่นตัดให้ ว่าแม่นสิหาได้กินง่ายๆเด้อพี่น้องบังข้าวหลามนี่ เออให้เพิ่นสิตัดพ่อใหญ่กำลังสิตัดสิตัด สิท่ารับบังข้าวหลามโอ้ใหม่พ่อใหญ่ก่อนเด้อพี่น้อง แล้วสิตัดสิให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจากที่เฮา ตัดไม้ไผ่มาแล้วพี่น้องเอามาใส่ตัด
ก็ว่ามีดเป่าออกเนี่ย
อ่าตัดให้มันเป็นกอง
เอามีดฟันออกเนี่ย
บ้องนะพี่น้อง
มีดฟันออก
อ่า นี่พี่น้อง ใส่เครื่องทุนแรงพี่น้องพี่น้องตัดให้ ก็อยากแค่นี่ สามบ้องนะพี่น้อง
โอ้ยไปสิไปกินหลายปานนั้นเว้ย
ห้าบ้อง ห้า ถ้าใส่บันตมันสิแตกเด้อเฒ่า มันสิแตกเด้มันสอดบ่ได้เด้ อืมเราออกดีๆตัว หมองขลามเฮ็ดดีๆตัวอันนี้ที่นี่ที่นี่มันจังยาวพี่น้องป่องมันจังยาว อ่า หม้อเขา หม้อนี้จังยาวได้ใจ หลังจากที่เฮาได้ ได้ไม้ไผ่แล้วพี่น้องเฮาสิไปกอกข้าวบัดนี้ถ้าเบิ่งตอนสิพาไปกอกข้าวเด้อพี่น้อง
แต่เพิ่นร้อนเพิ่นแหลนดอกคันเขาเฮ็ด
แล้วเราบ่นี่
ทายก็ได้กดแล้ว
กดแล้วบ่ สวัสดีจ้าสวัสดียามมื้อแลงพี่น้อง
นี่ ท้องสวัสดีไปเลยล่ะ
สวัสดีแล้วสวัสดีอีก
โอ้ย
เอากล่องไม้พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ตัดไม้ไผ่แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะเฮาตัดไม้ไผ่เรียบร้อยแล้วเฮาก็ได้เขามาเขาตัวนี้เฮามาก่อนเด้อพี่น้อง เขามาให้มันสุอ่อนก่อนแล้วก็เฮาก็มีน้ำมะพร้าว กับน้ำตาลกับเกลือเด้อพี่น้อง น้ำน้ำหวานเพิ่น เฮาก็มากรอกเข้ากันเลยพี่น้อง เอาใส่มืออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง
เขา บอกเพิ่นแน่ตี้
นะ
เขาต้องมาก่อน
เออบอกแล้ว
บอก
กรอกให้เขาพอดีเด้อพี่น้อง อย่าบ่บ่เอาเต็มแห้งพี่น้องเอาให้มันเพียงอยู่แค่นี้ เฮาก็ต้องการเฮาก็สิเอาน้ำหวานเฮาใส่ ผู้เดียว นี่พี่น้อง เอาก็เอาเขากอกเขาลง เขามันเฮามานะพี่น้อง เหลือเหลือเฮ็ดบังคลามเฮากะหนึ่งกินบาท เห็นเขาเจ้าขายบางละห้าสิบบาทนะพี่น้อง คิดว่ามันแพงแต่ว่าบ่บ่แพงดอกพี่น้องมาเฮ็ดเบิ่งแล้วบ่แพง เอาพอดี เฮาบ่เอาเอาใส่หลายดอกพี่น้อง เคาะลงจักหน่อย คันบ่เคาะลงมันสิบ่มันสิบ่อัน นี่เคาะลงจักหน่อยนะพี่น้องเฮาก็เอาพอแล้วซ้ำ เอาตั้งเอาเอาใส่ไว้ ออกเผาไปเรื่อยๆได้พี่น้อง เอาคนเอาคนเอาคนน้อยโอ้คนน้อย อ่า มันสิยาวโพด ตัดออกข้อละ ตัดตอนสิ
เดี๋ยวเฮากรอกข้าวแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งตอนนั้น
ตอนกรอกน้ำพี่น้อง
ตอนกรอกน้ำเลยจ้ะ
กรอกกรอกน้ำหวานเพิ่น
กรอกกะทิกรอกน้ำตาลเนาะจ้ะ นี่ยกขึ้นสูงมันบ่เห็น
มากรอกน้ำหวานเลยจ้า เอาเอาเอาเนี่ยมาตรงเลยนะ
ตรงอ่ะ
ตรงไอ้ตัวมันสิเหี่ยใส่ผืนเหี่ย กรอกน้ำหวานเลยพี่น้อง กรอกน้ำกะทิจ้าน้ำกะทิที่เฮา มา
อู้ยร้านแม่
กรอกน้ำกะทิเลยพี่น้อง
ลงลงลง ลงมา กรอกน้ำกะทิ
ไปเอาใบตองกล้วยมาอัดปากมันให้แม่แน่
ไม่มีมีดมันบ่ขึ้น
บอยสีกเอาซื่อๆ
สีก็อยู่ไส กล้วย
ตัวใดมัน
กล้วยยังกระไดบ่
เออนี่กล้วยไข่เท่านี้ล่ะไก่ๆ สีกมา
โยลงไปยังมาลูก ขึ้นมาลงมาสิลม
จังสิหูว่าตัวใดอัน กรอกน้ำกะทิแล้ว มันสิได้ปิดปากมันนำขี้ไงขี้เงี้ยจังบ่เข้าลงปากมันบ่มี มันบ่มีหนะบักพร้าวอัดปากมัน
ปกติแม่ก็บอกว่าได้สิ ปกติเขาจะใส่ฝอย เขาใส่อันฝอย
บ่องมันพอดีพอดีพี่น้อง ได้โดนเราได้ยายบ่ได้เฮ็ดบังขลาม ใส่ใบตองกล้วยอัดปากเด้อพี่น้อง ต้องใส่ใบตองกล้วยอัดปากเอา เพราะว่าเฮาบ่มี เฮาบ่มีขี้บักพร้าวปกติเพิ่นใส่กะทิ กะทิเฮาเอาขี้บักพร้าวปิดเอาพี่น้อง แต่ตัวนี้ขี้บักพร้าวเฮาบ่มีเฮาก็ต้องหา แนวอัดปากมัน เป็นแต่หวานแห้ง
น้องทิวน้องทิวลูก มานี่มา
เห็นบ่มันเหี่ย เฮ็ดกินเองพี่น้องเฮ็ดแซ่บๆซื้อกินมันกะ บ่คือเฮาเฮ็ดเองเนาะพี่น้อง ก็ต้องกล้วยอัดปากมัน อืม อืมอืม อืม เอาให้มันท่วมเขาเด้อพี่น้อง คือบอกพี่น้องว่าให้เอาน้ำกะทิเฮาให้มันท่วมเขา ให้
เรียนนะลูก
ให้มันดีพอดีกับเขาเฮา ท่วมเขาจักน้อยนะพี่น้อง อย่างมันก็สุกเลยเนาะ น่าจะเผาแย่ให้น้ำพัดลมก่อน
เราเขาสอบเขาสอบเป็นหยัง โอ้ ยายเจ้าก็บ่ได้จักเทื่อ มันจูน มันอยากกินเพื่อน
เร็ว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  เร็วเร็วเร็วลูกเร็วเร็วเร็ว
ก็ไม่ยืนเก๊กๆเอาอยู่เนี่ยเอามันขึ้นได้หน่อยแท้ แม่มันคายมันขึ้นได้หน่อยเลย ไม่หลาย แต่ถ้าไปกินเลย ลงกินเลยเอาที่ตะเกียบกินเลย มันจะหนึ่งมันจะเปื่อยได้แม่ เปื่อย มันจะขางขึ้นปาก ปากข้างคัดถึงเลย
เออพี่น้อง หลังจากที่เฮากอกข้าวกอก กอกกะทิแล้วพี่น้องดังไฟแล้วจ้า ขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้อง ดังไฟปีกี้แล้วเอออัน ย่างแล้วพี่น้องนั่นเผาบังขลามค่ะพี่น้อง เผาแต่แต่ขลามแต่พอแต่แม่พี่น้อง ได้สิบสองบังพี่น้อง อืม เบิ่งหน้าตาของขลามนะ เผาบังขลามจ้า ปีละเทื่อพี่น้อง ยายบ่ค่อยได้เฮ็ดดอก ลูกอยาก ยายก็อยากนำมันล่ะ อ่า คอยปล่อยไฟพี่น้อง เกี่ยเขาคอยปล่อยไฟไปเรื่อยๆเฮาก็พลิกข้างนั้นพลิกข้างนี้ใส่พี่น้อง อ่ามาส้มตอนสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามตอนสุดท้ายจ้า นี่หน้าตาของการ เผาบังขลามพี่น้อง เผาตะเว้น ประมาณห้าโมงสี่โมงกว่าพี่น้อง มันสิสุกจักจักจักโมง ประมาณทุ่มบ่จักพี่น้อง เพราะว่าบ่กล้าปล่อยไฟแห้งปล่อยไฟค่อยๆพางพี่น้องเอาออกสิไกลๆเออ ว่าก็เฮ็ดแบบรวบรัดเลยพี่น้องนานถ้าก็พลิกใส่หางพลิกปิ้นข้างนั้นปิ้นข้างนี้ใส่พี่น้อง เราก็คอยปล่อยไฟไปนำฟืนเราก็เตรียมพร้อมฟืนเราบ่อึดพี่น้องฟืนปลายยางเราพู้น ฟืนเราบ่อึด เราบ่มีเวลาเผาพี่น้องหาไม้ก็ยาก ซุมื้อนี้หาไม้ยากบ่บ่แม่นแนวอื่นเด้พี่น้อง กอไผ่นี่อึดไปนำ อ่า ติดตามตอนมันสุกเลยเด้อจ้าเดี๋ยวยายสิถ่ายให้เบิ่งตอนมันสุกพี่น้อง มันสิแซ่บส่ำใดบั้งข้าวหลามเรานี่
นี่จ้า บังข้าวหลามเฮา สุกเรียบร้อยแต่เมื่อคืนพุ่นจ้ะออยกินไปแล้วแซ่บแซ่บออกไฟใหม่ๆร้อนๆนะจ้ะอันนี้อุ่นเลยเด้อจ้ะนี่ อุ่นเรียบร้อยแล้วบังข้าวหลามเฮา ได้สิบกว่าบังจ้ะ พ่อน้องไอคิวกำลัง สิปอกให้กินจ้ะปอกให้เบิ่ง กินร้อนนี่แซ่บอีหลีจ้ะบังข้าวหลาม แต่ว่า คันมันเย็นแล้วก็แซ่บคือเก่า ผู้ใดมักเนาะจ้ะ ว่าน้ำอ้อยอ้อยกินปีละเทื่อแซ่บ ว่าสิเฮ็ดอีกอยู่จ้ะเทื่อหนึ่ง ติดใจบังข้าวหลาม เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในมันเลยจ้ะ บังข้าวหลามสูตรคุณแม่นะจ๊ะแม่อ้อยเป็นคนเฮ็ด แต่กี้ก็เฮ็ดกินดีดีจ้ะ บ่ได้กินโดนแล้วก็เลยบอกให้แม่เฮ็ดนะจ๊ะอ้ายเพิ่นคิดอยาก น่า นี่จ้ะพิสูจน์ให้เบิ่งพร้อมข้าวสุกดีจ้ะนิ่ม แซ่บพร้อมจ้ะหอม เฮาเผาอันนั้นเนาะจ้ะนี่ เผาเอาพือันเอาฟืนเนาะเผา บังข้าวหลาม ใช้เวลา ประมาณจักชั่วโมงว่าเผา แม่อ้อยเริ่มเผาประมาณห้าโมงบ่จ้ะสี่ห้าโมง ประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนี่แหละจ้ะเผา อ้อยก็บ่แน่ใจเวลาปานใดจ้ะ แต่ว่าประมาณนี้ล่ะเฮาก็คอยเบิ่งนำเนาะจ้ะคอยอันนั้นคอยเติมฟืน ฟืนเฮาสิเบิดเฮาก็เติมใส่เรื่อยๆจนกว่ามันสิสุกเนาะจ้ะ เด้อมื้อนี้อ้อยก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครอบครัวคนทำฟาร์มแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ